สวัสดีค่ะก็ขอต้อนรับเข้าช่อง Easy Home นะคะช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านไม่ว่าจะทำกับ
นี้นะคะนุกได้หัวเชื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มมาใหม่นะเป็นลักษณะอย่างนี้ค่อนข้างกวนยากนะแต่นุกว่ามันได้เนื้อเยอะนะคะทีนี้นะคะเราจะใช้ลงไปนะคะเตรียมโคมอลูมิเนียมอย่างนี้เนาะ แล้วก็ที่กวนนะ เราเทลงไปเลยค่ะประมาณสองร้อยกรัมนะคะ เนื้อมันจะออกลักษณะอย่างนี้นะคล้ายๆครีมนะคะที่ พวกทำผมต่างๆเลยนะ นะคะ นี่เพื่อนๆก็จะเห็นนะ เห็นไหม เป็นครีมมี่เลยนะคะ สองร้อยกรัมจะทำได้ประมาณสองกิโลนะคะ ต้องกวนร้อนนะคะเราก็จะใส่น้ำร้อนลงไปนะคะ ประมาณหนึ่งกิโล เดี๋ยวเราจะคนเข้ากันด้วยกันนะคะ ตัวมันจะเป็นอย่างนี้นะ แต่คนง่ายอยู่นะคะตัวนี้ น้ำยาปรับผ้านุ่มเนี่ยมันจะออกมาหลายตัวนะแล้วแต่ว่าใครจะเลือกใช้แบบไหนนะคะเห็นไหมคะเริ่มขึ้นแล้วเนาะ เราต้องคนนะคะให้ตัวนี้นะคะละลายให้หมดนะคะแล้วทิ้งให้เย็นนะคะแล้วถึงจะใส่น้ำหอมนะคะแล้วตัวล็อกกลิ่นไม่อย่างนั้นนะคะกลิ่นน้ำหอมจะโดนกลืนหมดนะคะ เดี๋ยวเราจะ คนนะคนไปเรื่อยๆนะคะ จะใช้เวลาค่อนข้างนานหน่อยนะคะในการคนนะคะ นี่นะคะมันจะเริ่มจับตัวแล้วเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม นะคะ เอาละค่ะ คนนะคะไปเรื่อยๆนะคะ แต่หลังจากนี้เราจะต้องตั้งให้เย็นนะ เพื่อที่จะนะคะใส่น้ำหอมแล้วล็อกให้อยู่ค่ะ เห็นไหมคะเดี๋ยวรอมันเย็นก่อนนะคะแล้วถึงใส่น้ำหอมนะขั้นตอนง่ายนิดเดียวเลยค่ะก็จะได้อย่างนี้เนาะใครจะใส่สีช่วงนี้ก็ได้นะคะหลังจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะผสมล็อกกลิ่นนะคะกับ ซึ่งเราเลือกใช้ดาวนี่นะคะเดี๋ยวเราจะล็อกกลิ่นกันค่ะเราจะใช้ตัวล็อกกลิ่นนะคะ หนึ่งส่วนแล้วก็ น้ำหอมหนึ่งส่วนนะคะดาวนี่ หรือใครจะใช้ พี จี ก็ได้นะคะในส่วนตรงนี้นะ นะคะ นะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะเพื่อนๆสามารถที่จะใส่สีก็ได้นะคะอาจจะเป็นสีฟ้าก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะอาหารนะคะสีฟ้าใส่ลงไปค่ะ เพื่อให้แบบว่าเออประมาณว่าดาวนี่ฟ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่นะคะมันก็จะได้ในลักษณะอย่างนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะเราใส่อย่างนี้นะคะ ปึ๊บนะคะ และคนให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวเราบรรจุใส่ขวดกันค่ะ เราก็ได้น้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะนุกและทีมงาน Easy Home ทุกคนหวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยค่ะและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์จ้าเพื่อบอกต่อคลิปดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี